วันนี้ เราค่อนข้างถือว่าพร้อมที่สุดในจำนวนสามครั้ง ของการทำงานของผมทางการเมืองผมเนี่ย ผมว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่พร้อมที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดพรรคที่พร้อมมากกว่านี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องมีผม เพราะถ้าเกิดวันนึงมีแต่พรรคที่เต็มไปด้วยคนเก่งเนี่ย ด้วยสันดานของผมเนี่ย ผมไม่ชอบแข่งขันกับใคร นะครับ ดังนั้นผมก็ยินดีจะหลีกทางให้แล้วก็มาใช้ชีวิตของผมดีกว่าแต่วันนี้นะครับ ผมมองดูน้องๆหลายคนเนี่ยมี มีไฟมีพลังมากเลยครับ ผมอยากให้พวกเขาได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภานะ ผมจะยอมเหนื่อยอีกครั้งนึง แล้วครั้งนี้พอแล้วนะ ไม่ต้องตามกูแล้วนะ รอบนี้ถ้าแพ้อีกเลิก เลิกแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ว่าจะมีอะไรก็ดีวันนี้มีทั้งหัวหน้าแม่ทัพที่ดีมีทีมงานที่ดีแล้วยังไม่ไปไม่ถึงเป้าหมายก็ต้องพอแล้ว อย่าไปยึดติดกับมันประเทศนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียว นะ ดังนั้นวันนี้ผม ขอลุยอีกสักรอบหนึ่งครับ เพราะการเข้ามาทำงานการเมืองนี่มันสร้างปัญหากับธุรกิจสร้างปัญหาให้ครอบครัวมาก ใช่ไหมครับแล้วผมก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยก่อน ผมเริ่มรู้ว่าผมอ่อนแอลงทุกวันทุกวัน ผมเริ่มเหนื่อยง่าย นะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ผมสามารถนอนคืนละ สามสี่ ชั่วโมงแต่ตอนนี้ผมเลือกผมนอนน้อยเมื่อไหร่ผมป่วยทุกที นะดังนั้นวันนี้ผมจะไม่เสียเปล่า เราไม่มีเวลามาล้อเล่นอีกแล้ว วันนี้ต้องขอตัวจริงนะครับ พวกที่ล้อเล่นแล้วก็ใช้เวลาเปลืองเนี่ยอย่าทำงานกับผมนะครับ ผมให้ความสำคัญมากสุดคือเรื่องของเวลานะ ขาดทุนเงิน เราคืนได้นะแต่ขาดทุนเวลาไม่รู้จะคืนยังไง นะครับ วันนี้ผมอยากเห็นพี่รังสีเป็นนายก แล้วก็ผลักดันนโยบายที่ผมเคยฝันที่สุดว่า ปราบโกงคือนโยบายแห่งชาติ มันคือวาระแห่งชาติประเทศนี้ถ้าไม่ปราบโกงไม่มีทางครับทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่กล้าเดินชนกับคนขี้โกง วันนี้ยิ่งผลการเลือกตั้งมันเห็นได้ชัดเจนแล้วว่า ประชาชนเริ่มหมดหมดศรัทธากับการเมืองไทย พรรคประชาธิปัตย์ ที่เคยส่งเสาไฟฟ้าลงเลือกตั้งก็ชนะกันเลยตั้งวันนี้เห็นไหมครับพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ผมถึงตั้งหัวข้อวันนี้ว่าหมดเวลาวาทกรรม วันนี้ประชาชนไม่สนแล้วเรื่องอุดมการณ์ เพราะไอ้พรรคหลักการดีพูดดีเนี่ยวันนี้มันไม่เคยทำให้คนภาคใต้มีความสุข วันนี้เขาจึงเลือกพรรคที่มีเบื้องหลังที่ไม่ค่อยดีนะ เราต้องยอมรับนะ วันนี้นะสมัยในอดีตเนี่ยคนภาคใต้จะเลือกหลักการเลือกภาพลักษณ์ วันนี้คนภาคใต้ไม่สนใจแล้วครับวันนี้คนสนใจคือว่าภาคใต้เป็นประเทศที่เป็นภาคที่เจริญน้อยที่สุดนะ ถนนหนทางภาคใต้คุณรู้ไหมครับ ทั้งที่คนภาคใต้นี่ซื่อสัตย์จงรักภักดีกับพรรคประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนานนะ แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยทำให้คนภาคใต้มีความสุข วันนี้คนใต้จึงเลือกคนเหนือเห็นไหมครับ พรรคอื่นนะครับมันจะหานะมันยังก็ทำให้บ้านเมืองมันบ้าง เห็นไหมแต่คนใต้เนี่ย <coughs> เป็นคนที่จริงใจ แต่ว่า ความจริงใจของคนใต้เนี่ย ถูกทำลายไปหมดแล้ว คนใต้จึงไม่เหลือความศรัทธาให้กับนักการเมือง เก่าๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ถึงพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ส่วนพรรคประชาชนวันนี้ก็แพ้ครับ เพราะอะไรครับ คนภาคใต้เห็นแล้วว่าหลักการดีเนี่ย มันไม่สู้ปฏิบัติดี นะครับ ผู้กองธรรมนัส นะครับพี่ธรรมนัสของผมนี่นะจริงๆก็สนิทกันนะ โอเคอาจจะเป็นนักการเมืองที่ ไม่ได้สดใสตั้งติ้งโหน่งนะครับ แต่แกเป็นคนจริงครับ พูดจริงทำจริง นะครับ วันนี้แกเลยจึงได้คะแนนจากพี่น้องชาวใต้อย่างมากมายมหาศาล เพราะว่าภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ย มันไม่ได้ช่วย คนใต้มีชีวิตที่ดีขึ้นเลยทั้งที่ภาคใต้นี่มีทรัพยากรภาคใต้นะเป็นภาคที่ไม่มีฤดูกาลนะครับ นะครับภาคใต้มีทั้งเกษตรกรรมและการท่องเที่ยว ภาคอื่นนี่ครับยังมี season นะ ใช่ไหมครับ แต่ภาคใต้นี่เป็นภาคที่ไม่มี season มันควรจะเป็นภาคที่เจริญที่สุดซะด้วยซ้ำแต่กลับเป็นภาคที่ เจริญล้าหลังที่สุด อีสานนี่นะแห้งแล้งกันดารนะเสือกเจริญกับภาคใต้ ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะนักการเมืองภาคใต้นี่แม่งพูดดีหลักการดี แต่ไม่เลยดังนั้นวันนี้ชาวใต้จึงหมดความอดทนครับ เห็นไหม นี่แหละครับผมก็ว่าถ้าเกิดปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ยประเทศเราชิบหายแน่ ถ้าวันหนึ่งคนไทยไม่สนละ กูสนเนี่ยใครก็ได้ที่ให้ประโยชน์กับกูกูเลือกคนนั้น เราจะได้โจรเต็มสภานะครับ เห็นไหม ภาคใต้จะเป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์แล้วไม่มีฤดูกาลภาคอีสานนี่ครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งนี่แม่งทุกคนหนีอยู่ไม่ได้ไม่มีอะไรทำไม่มีงานทำเพาะปลูกก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับแต่ภาคใต้นี่เดี๋ยวช่วงท่องเที่ยวเดี๋ยวช่วงประมงเดี๋ยวทำประมงได้ทั้งปี มีอาชีพไปทำทั้งปีท่องเที่ยวได้ทั้งปี มีผลไม้มีเกษตรกรรมหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นภาคใต้เนี่ยควรจะเป็นภาคที่เจริญที่สุดนะเพราะว่าเป็นภาคที่ไม่มีฤดูกาลประชาชนทำมาหากินได้ทั้งปีแต่บางภาคเนี่ยทำมาหากินได้เฉพาะฤดูกาลเดียวนะ เออ ใช่ไหม วันนี้ คนใต้เริ่มหมดความอดทนแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดปล่อยไปเรื่อยๆคนใต้ก็จะเลือกใครก็ได้ที่เอาประโยชน์ให้เขา เขาไม่สนแล้วมึงจะภาพลักษณ์ดีไม่ดีกูไม่สนกูสนว่ามึงจะทำอะไรกูเท่านั้นเองเพราะเขาเลือกประชาธิปัตย์มาตลอด แต่ประชาธิปัตย์ไม่เคยทำอะไรพี่น้องชาวใต้เลย ใช่ไหม วันนี้นะพรรคเศรษฐกิจ ผมได้บอกน้องๆในห้องเมื่อกี้ก่อนที่เข้ามาไลฟ์เนี่ย พวกเราต้องทำงานหนักนะ วันนี้กระแส มันมีอยู่แล้วพรรคกระแสก็มีแล้ว พรรคกระสุนก็มีอยู่แล้ว แต่พรรคเราไม่มีอะไรเลย วันนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะเรามีเพียงนโยบายนโยบายคืออะไรนโยบายก็คือความฝัน ใครก็พูดได้นะครับ ใช่ไหมเพราะหลายๆพรรคที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่า สร้างความฝันให้กับประชาชน จนวันนี้ประชาชนเริ่มไม่เชื่อความฝัน ประชาชนเริ่มเชื่อที่ความจริง วันนี้ประชาชนไม่สนด้วยครับภาพลักษณ์คุณจะดีไม่ดีเขาสนแค่ว่าใครก็แล้วแต่นะ ที่จะมาช่วยเขา ภาพลักษณ์มันแดกไม่ได้ครับ นะ ดังนั้นวันนี้ ประชาชนต้องการของที่ชัวร์ครับ เลือกใครแล้วได้ชัวร์ครับ เขาไม่กล้าแล้วที่จะแทงหวยเห็นไหมครับ ดังนั้น พรรคเศรษฐกิจ ประกาศนโยบายแล้ว <coughs> ต้องทำให้เขาเห็น <coughs> ว่าเราทำได้จริงครับ ไม่ใช่พูดแล้วจบนะ วันนี้ต้องเริ่มลุยแล้ว <coughs> เพราะถ้าเกิดเรามีนโยบายดี แต่ประชาชนไม่เชื่อมั่นก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะคุณเห็นไหมครับว่าทั้งประชาธิปัตย์ พรรคที่เคยหลักการดี และพรรคประชาชนที่กระแสดี ทั้งสองพรรคพ่ายแพ้ เห็นไหมครับ ทั้งที่ภาคใต้นี่เป็น ภาคที่แข็งแกร่งที่สุด วันนี้ ความเชื่อทั้งหลายแหละถูกทำลายลงไปจนสิ้น ผมเลยรู้สึกหนักใจนะ กับพรรคเศรษฐกิจเราเนี่ย นโยบายเราดีมาก แต่ประชาชนจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ย ประชาชนจะเชื่อได้ไหมเพราะเราไม่มีเงินแจกนะ เราไม่มีเงินแจกเราไม่มีเงินซื้อเสียงเราไม่มีบ้านใหญ่ เรามีแต่คำพูดนะ ดังนั้น วันนี้ น้องๆในพรรคเศรษฐกิจ เราไม่มีเวลาแล้ว เราต้องลุยแล้วนะครับ ผมให้เวลาคุณพักมาแล้ววันหนึ่งเต็มๆวันนี้ผมไม่กวนใครแล้ว พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะ พวกเราต้องเริ่มทำงานกัน วันนี้เราต้องลงพื้นที่ เพื่อให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า พวกเราไม่ได้ดีแต่พูด นโยบายที่ผมเคยใช้และได้ผลที่สุดคือ ผมไม่ชอบหาเสียง ผมชอบหาเรื่อง ฉะนั้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่ชาวบ้านเดือดร้อน เราจะลงไปลุยครับ เพื่อให้ชาวบ้านเชื่อมั่นว่าพวกเราพูดจริงทำจริงวันนี้เรามีนักการเมืองประเภทสิงน้ำลายเยอะครับพูดแล้วไม่ทำนี่คือทางเดียวที่เราจะแลนสไลด์ได้ถ้าเรายังจะเพ้อฝันเพ้อเจ้อ ในพรรคเราเต็มไปด้วยคุณหนู ความรู้สูง แต่ไม่รู้วิธีการในการปฏิบัติเข้าไปถึงประชาชนเราแพ้แน่ เห็นไหมครับเราแพ้แน่ ผมต้องการได้สสเขตมากเลย ไอ้พรรคอะไรนะสสปฏิริษีผมไม่เคยห่วงเท่าไหร่ครับ เพราะกระแส มัน ไปได้ง่ายมากแต่สสเขตนี่สิครับโดยเฉพาะต่างจังหวัดแม่งโคตรยาก คุณเห็นไหมว่าวันนี้พรรคกล้าทำไหมครับ การลงพื้นที่อย่างเข้มข้น พร้อมด้วยกระสุนเต็มอัตราศึก มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ประชาชนเลือกอะไร พรรคที่มีแต่น้ำลายสสตัวแทนไม่เคยสัมผัสกับประชาชนวันนี้คนใต้ไม่เชื่อในอดีตคุณเชื่อไหมครับ ภาคใต้นี่แค่บอกว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ต้องตัวไม่ต้องมาแล้วครับ เอาชื่อกับเบอร์เนี่ยไปเสียบไปที่เสาไฟฟ้าเนี่ย ก็ชนะการเลือกตั้งแล้วเพราะอะไรประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาในคุณชวนหลีกภัยครับ เชื่อมั่นในประชาธิปัตย์แต่ประชาธิปัตย์ก็ทำให้ประชาชนผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ประชาชนชาวภาคใต้ครับ จึงเปิดพื้นที่ว่างให้ทั้งภูมิใจไทย และพรรคอื่นๆครับพลังประชารัฐอะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้จะภาพลักษณ์ไม่ดีแต่ก็ชนะการเลือกตั้งได้ในขณะที่พรรคจอมหลักการวันนี้กำลังจะสูญพันธุ์กำลังจะล่มสลายครับ พวกเราจะไม่เดินตามรอยพวกเขานะครับวันนี้เราไม่มีทั้งกระสุน แล้วเราก็ไม่มีทั้งกระแส ใช่ไหมครับ วันนี้เราต้องใช้ผลงาน เราจะต้องลงพื้นที่ วันนี้ตัวแทนของเราจะต้องลงพื้นที่แล้วนะ ผมทำหน้าที่ของผมแต่วันนี้ทีมงานของผม ก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกัน แล้วทีมงานครับวันนี้แฟนคลับผมนะครับหลายคนนะครับก็ยังไม่เชื่อมั่น ผมเข้าใจพวกท่านนะไม่โกรธ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาพวกท่านเคยเจ็บช้ำผิดหวังมาแล้วหลายรอบ มันจึงยากมาก ที่จะแค่คำพูดผมเพียงคนเดียวจะดึงพวกท่านกลับมาได้ ฉะนั้นวันนี้ผมจะต้องกดดันให้น้องๆผมในพรรคพวกคุณต้อง ทำให้เขาเชื่อมั่นว่ามาร์คพิทบูลมีทีมงานที่ดีมากๆไม่ใช่มีแค่มาร์คคนเดียวหัวเดียวก็ทีมเรียบเหมือนเดิมวันนี้เรามาเป็นทีมใหญ่ ใช่ไหมครับ คุณเชื่อไหมครับพี่รังสีโทรผมหาผมวันละห้าครั้ง วันนี้โทรหาผมเมื่อเช้าครั้งเดียวแล้วหาเงียบไปทั้งวัน แสดงว่าวันนี้พี่รังสีคงจะงานหนักมากคงกำลังยุ่งมาก คงกำลัง ทำงานอย่างหนัก เพราะพี่รังสีผมรู้นิสัยแกดีว่าแกเป็นคนที่ hyper มากๆ ใช่ไหมครับ วันนี้เป็นครั้งแรกครับ ที่พี่เขาโทรหาผมแค่ครั้งเดียวตอนเช้าแล้วหายไปเลย ปกตินี่โอ้โหโทรวันนึงไม่รู้กี่รอบ เห็นไหมวันนี้ เรากำลังลุยกันอยู่ ผมจะไม่ต้อง ประกาศให้พวกเราทราบว่า สิ่งที่พวกท่านยังมีคำถามอยู่ในใจว่า ทีมงานผมของจริงหรือเปล่า ผมจะทำให้คุณดูว่าทีมงานผมของจริงครับ แต่ น้องๆหลายคนครับ เขายังหนุ่ม นะครับใจผมเชื่อว่าเกินร้อยแต่ว่าประสบการณ์ อาจจะยังไม่น้อย ฉะนั้นคุณต้องให้โอกาสเขานะ ผมจะเป็นพี่เลี้ยงจะประคับประคองเขาเอง แต่ผมเชื่อว่าพวกเขามีไฟมาก แล้วมีความมุ่งมั่นมาก วันนี้มันคือประการผสมผสานกันระหว่างคน สองรุ่น นะ Gen X Gen Y Gen Z แล้วก็ยังมี Baby Boomer ด้วย ฉะนั้นวันนี้พรรคเราหนึ่งเต็มไปด้วยความหลากหลาย ทางความคิด แต่เราอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะแยะเหมือนพรรคอื่น เราคงไม่มีเงินไปหว่านแน่ๆ แต่เรามีความจริงใจ นะครับที่พร้อมที่จะทำงานหนัก ฉะนั้นผมจะไม่ยอมให้พี่น้องผิดหวัง ผมอยากได้สสเขตมากเลยครับ เพราะนี่คือความสำเร็จ นะ ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจะหวังแค่ปาร์ตี้ลิสต์เราทำไม่มีทางแลนด์สไลด์เพราะว่าปาร์ตี้ลิสต์มีแค่ร้อยเดียว เราต้องได้สสเขต มากพอครับ เราถึงจะแลนด์สไลด์เราถึงจะผลักดันหัวหน้าพรรคเราเป็นผู้นำ ประเทศแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าสสในพื้นที่ยังอ่อนแอแบบนี้นะ เราได้เป็นแค่พรรคไม้ประดับสามสิบคนยังเป็นเรื่องยากเลยอย่าไปหวังถึงร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อ มันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อ วันนี้นะเราต้องลงพื้นที่กันอย่างเข้มข้นครับ ถ้าเราไม่ได้สสเขตคุณเลิกเพ้อเจ้อกันแล้วนะ นะครับเห็นไหม ปาร์ตี้ลิสต์ผมไม่ห่วงอยู่แล้ว ผมเชื่อยังไงผมมีคะแนนอยู่ส่วนตัวนะแต่สสเขตในตอนนี้ผมหนักใจจริงๆ เพราะหลายๆท่านก็คุยผมเรื่องเดิมๆที่ผมเหนื่อยมาก นะครับ ไอ้เจซีกับไอ้ชินนี่เนี่ยครับแค่ชื่อสองคนของมันเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันมาจากสายไหนใช่ไหม ไอ้เจซีนี่ก็คอยแขวะตลอด คอยดูถูกเหยียดหยามมันตลอดส่วนไอ้ชินนี่ก็ชื่อบอกแล้วชินนะครับ เขาคือคนของตระกูลชินครับ นะ เห็นไหม วันนี้ผมดูจากผลการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชแล้วเนี่ย เรามีทั้งอุปสรรคและโอกาส เรารู้แล้วนี่อุปสรรคมันคืออะไร และโอกาสอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้ประชาชน กระแส ก็ไม่ได้ผล กระสุนก็ไม่ได้ผล ประชาชนมีความคาดหวังว่าเลือกใครก็แล้วแต่นะครับ ที่จะทำให้เขา ที่มาทำจริงๆให้พวกเขาดีเพราะเขาฟังวาทกรรมมาเยอะ วันนี้เขาไม่อยากฟังคำพูดสวยหรูอีกแล้วเขาอยากเห็นครับ ใช่ไหมชินนี่ มึงตั้งชื่อมาแบบนี้กูก็รู้อยู่แล้ว ว่ามึงมาด้วยเจตนาอะไรแล้วหลายครั้งมึงก็แขวะกูเลยเจซีนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาก็คือด่ากูอย่างเดียวไม่ดังนั้น ก็ รู้ปัญหาแล้ว ถ้าเกิดพรรคผมไม่สามารถแสดงให้คุณเชื่อมั่นได้ก็ไม่ต้องเลือก นะครับนะถ้าเกิดพรรคผม พรรคเศรษฐกิจ ทีมงานเราไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้คุณได้ไม่ต้องเลือกเรานะครับ ผมเองไม่อยากแบกรับอะไรทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้จะส่งกระแสนี้เป็นภาพสะท้อนไปยัง สมาชิกพรรคว่าพวกเขารอเราอยู่